ตอนนี้เป็นเวลาตีหกแล้วหรอ นามูตื่นแล้วละกัน เออนามูตื่นแล้วนะ เราไปกินข้าวกัน แต่ว่านามูจะกินข้าวตีเจ็ดนะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหกเออตอนนี้เป็น น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะ น้องหมูไม่ไปโรงเรียน ตอนนี้น้องหมูกินข้าวเลยละกันก่อนเวลา เพราะว่าคุณแม่บอกว่าให้กินข้าวเร็วๆ จะได้ตัวสูงเร็วๆ นางมูขำตัวเอง นามุกกินสลัดหนึ่ง สเต็กดีกว่า อัมอัมอัมอร่อยจังเลย ขำตัวเองอีกแล้ว อ้าวนามุกกินเสร็จแล้ว นามุก อยากเล่นเกม นามุกเล่นเกม Roblox ดีกว่า ด่าน Brookhaven สนุกมากเลย พี่คีเล่นสวยมากเลย อุ๊ย ทำไมชื่อเหมือนแม่ แม่ของมุกอะแม่ของมุกชื่อคี โอเค น้องมุกได้เสร็จแล้ว คุณแม่บอกว่าให้เล่นหนึ่งชั่วโมง แต่น้องมุกเล่นเร็วกว่า น้องมุกเล่นแค่ห้าสิบนาทีเองนะ นามุกว่าไปไปเที่ยวที่ทะเลดีกว่า ไม่ใช่ทะเล ไปสวนน้ำดีกว่า ไปสวนน้ำดีกว่า เย้เย้เย้ ไปไปไป น้ามุกขับรถไม่ค่อยเป็นนะ อย่าว่ากันนะ น้ามุกขับรถไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อย่าว่ากันนะ นามูเล่นน้ำต้องใส่บิกินี่ ย่าใส่บิกินี่ดีกว่า นามูใส่บิกินี่แบบแซ่บๆ ไอไหนดี แบบสีแดงแรงฤทธิ์เลยไหม ไม่ใช่ ใส่แบบนี้ดีกว่า อุ๊ย น่ารัก ใส่กางเกงนี้ย่าน่ารักมาก ไปอาบน้ำดีกว่า ย่าอาบน้ำดีกว่า สบายจังเลย เล่นสไลเดอร์ดีกว่าไอ้ยา น่ารักมากเลย ไป ฮืออา น้องมุกน้องมุกทำอะไรดี น้องมุกเล่นน้ำเสร็จแล้วน้องมุกขอเปลี่ยนชุดเป็นชุดเดิมนะ อือ นี่ตอนนี้มีคนขำแตกนะที่หมู่บ้านนี้ ที่หมู่บ้านนี้ทำไมมีคนหัวเราะเยอะจังเลยเพราะว่าน้องมุกเซ็กซี่หรือเปล่าไม่รู้ น้องมุกเอารถไว้ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวคนมาลักขโมยเลยนะ ทำไมโควิด สิบเก้า มันระบาดหนักจังเลย แล้วเราจะพูดทำไมเนี่ยมันน่ากลัวอีกนะทำไมมีคนหัวเราะเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยมันไม่ดีเลยนะถ้าติดโควิดแล้วแบบตายจังหูเลยนะ อ่ะ ไปเลยนี่ถ่ายรถอยู่ ไป ไป นอนดีกว่า ฮืบ กราก กราก ฮืบ นางมุกตด เหม็นไหมเนี่ย นางมุกตดอะ
ใครมันทำอะไรในตู้นี่
นางมุกตก นางมุกตด เอ้ย แล้วทำไมคนข้างบ้านนี้เขาบอกว่าใครมาทำอะไรในตู้ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย ทำไมมีคนใจร้ายกับน้องมุกจัง ทำไมมีคนหัวเราะจังเลยน้องมุกร้องแล้วนะอือหือ อือหือทำไมหัวเราะกันเยอะจังเลยอ่ะ น้องมุกไปฆ่าตัวตายดีกว่าไม่เอาเดี๋ยวคุณแม่ว่า เดี๋ยวต้องเข้าโรงพยาบาล ศรีธัญญา มิทำไมมีคนบอกว่ามึงต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ดีเลยนะ ทำไมมันไม่ดีแบบนี้เนี่ยวันนี้เป็นวันโชคลาภของเราหรือเปล่า น่าจะเป็นวันโชคไม่ใช่โชคไม่ลาภนะ มันไม่ดีเลย อุ้ยน้องมูโดนประตูหนีบ อุ้ยทายาดีกว่า อุ้ยทายาเสร็จแล้วไวจังเลย นามูดูทีวีในหนังเรื่องกระเช้าสีดาเหมือนเดิมดีกว่า โอ๊ยทำไมมีคนแบบฟาร์มอะไรสักอย่างเนี่ยกำลังฟาร์ม ทำไมตลกอะไรเขากำลังฟาร์มของอยู่หรือเปล่า ในไมน์คราฟไง ใครบอกว่าเล่นไมน์คราฟแล้วบ้า น่าจะใช่แหละ เพราะว่าบ้าพลัง ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงและน้องมุกกินข้าวดีกว่า ข้าวปลาทู ใครบอกว่าข้าวปลาทูมันไม่อร่อย ไม่ดีเลยนะ มันอร่อยสำหรับน้องมุกมาก มันอร่อยสำหรับน้องมุกมากเลย ทำไมมันอร่อยสำหรับน้องมุกเนี่ย อืมอร่อยจังเลย กินเสร็จแล้ว น้องมุกไป น้องมุกไปไหนดี น้องมุกไปหา ไปหาแฟนไหม ทำไมมีคนหัวเราะแต่เลยไปหาแฟนน่ะ มันดีต่างหากนะ น้องมุกจะดู น้องมุกจะนั่งอ่ะโอ้ทำไมมีคนหัวเราะจังในหมู่บ้านนี้ มันไม่ใช่วันโชคลาภของน้องมุกเลยอ่ะ เขาเขาน่าจะมากอ่ะ เขาน่าจะมาก ทำไมมันไม่ดีเลยอ่ะ น้องมุกคืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปตีหน้าหมู่บ้านนี้ก่อน เดี๋ยวไปตีหน้าหมู่บ้านนี้ก่อน นี่มีมีมีค้อนด้วยนะ มีว่าทำไมมีคนบอกว่าสบายมีไหมเธอ เป็นผู้ชายแน่เลย อายสบายดีค่ะ อีเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า ไอ้จ๊ะ ตักแก่ นางมุก <laughs> ทำไมไม่ได้ทุกคนตลกกับน้องมุกมากเลยน้องมุกตลกตามเลยนะ น้องมุกจะได้ซ่อนแอบดีกว่า แต่ว่าไม่รู้จะเล่นกับใครเล่นกับผีละกัน ว่าดีนะนะพี่อ้ายนางมุกตก โอ้น้องมุกกลับบ้านดีกว่า ไปคอนโดดีกว่า เฮ้ยน้องมุกไม่ได้จะสร้างบ้าน น้องมุกไม่ได้จะสร้างบ้านนะ น้องมุกหารถดีกว่าน้องมุกทิ้งรถไว้ตรงไหนกันนะ อือน้องมุกทิ้งรถตัวเองได้ด้วย แล้วสีม่วงทำไมมีคนหัวเราะจังเลยอ่ะอาจจะชอบลักขโมยของคนอื่นนะ มันผิดศีลธรรมห้านะ ใครบอกว่าจะปักตะไคร้อะไรอ่ะ อ๋อ ตอนนี้มันฝนตกนี่นา มันฝนตกก็ต้องปักตะไคร้ มันจะได้ไม่ อะไรนะ ไม่ ไม่ มันจะได้หายฝนตก ปักตะไคร้ เขาบอกกันมา เขาบอกว่ารุ้งห้ามชี้ เดี๋ยวมันจะผิดศีลธรรม ไม่ใช่หรอก นามุกดื้อเอง เพราะนามุกเป็นเด็กที่ดื้อมาก อยากเล่นเกม เล่นเกมไม่ตรงเวลา น้องมุกเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยวันนี้ มีแต่คนว่าอุ้ยน้องมุกโดนประตูหนีบหลายรอบมากเลยนะ ทำไมมีคนว่าน้องมุกจังเลยอ่ะเป็นอะไรไม่รู้พวกนี้เป็นพวกนักเลงหรือเปล่าไม่รู้นะ มีแต่คนหัวเราะใส่น้องมุกน้องมุกบายบายทุกคนและอย่าลืมติดตามนะ I G K E Y underscore T Tisanart และอย่าลืมติดตามด้วยนะบายบายจูบูนะ